โดนปิดสร้างรายได้ YouTube เพราะข้อหาเนื้อหาซ้ำ เราจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไร เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังครับ
ฝากกดไลค์กด Subscribe แน่เด้ออยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ด
สวัสดีครับ ผมเสกสรรปั้น YouTube ในปัญหานี้นะครับ ผมจะแบ่งออกเป็น 2 ประเด็นตามที่ YouTube ได้แจ้งข้อความมาครับ ประเด็นแรกครับ YouTube บอกว่ามีการใช้เนื้อหาของบุคคลอื่นซ้ำ มันคืออะไรเหรอหนึ่งก็คือบทความในเว็บครับ หมายความว่าเรานะครับไปเอาบทความจากในเว็บไซต์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไทยเว็บนอกนะครับ แล้วเอามาพูดแล้วเอามาเล่า อันนี้คือเป็นแบบแรกครับ ต่อมาครับแบบที่2นะครับก็คือ เป็นการเอาเนื้อหาของบุคคลอื่นที่เป็นหนังสือหรือนิตยสารต่างๆ เรานะครับก็เอามาเปิดกลางอ่าน แล้วก็มาพูดมาเล่าตามตัวหนังสือครับผม อันนี้คือเนื้อหาซ้ำแบบที่2นะครับ ต่อมาครับในรูปแบบที่3นะครับก็คือจะเป็นการเอาเนื้อหาของบุคคลอื่นที่เป็นเพลงหรือเสียงเอามาใช้ครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลงร้องฮิตๆทั่วๆไป หรือเพลงทั่วๆไป หรือว่าจะเป็นเสียงพระสวดเอ่ยเสียงอะไรเอ่ยที่เป็นของคนอื่น อันนี้เนี่ยก็จะมีโอกาสเป็นเนื้อหาซ้ำในส่วนที่3ครับผม อันนี้คือประเด็นแรกครับผม ต่อมาพี่น้องจะบอกว่าเอ้ยจานแล้วถ้าผมนะครับอยากจะใช้ไอ้เจ้าตัว3บทความไม่ใช่3บทความ3หัวข้อที่ผ่านมาทั้งเจ้าตัวบทความในเว็บ หรือว่าหนังสือนิตยสาร หรือว่าเพลงหรือเสียงเพลงกันเนี่ยผมจะมีวิธีการไหนบ้างที่ผมจะพอใช้ได้นะครับผมคิดว่า YouTube เนี่ยเขาก็มี รายละเอียดบอกแพรมๆแล้วนะว่าจะใช้ได้อย่างไร เดี๋ยวไปดูประเด็นที่2ครับผม ประเด็นที่2ครับ YouTube บอกว่า ไม่เพิ่มความคิดเห็น ไม่เพิ่มคุณค่าทางการศึกษาลงไปครับผม อันนี้หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าการที่เรานะครับเอาบทความจากเจ้าตัวเว็บมา แล้วมาอ่านแบบตรงๆเลย โดยที่ไม่มีการเพิ่มความคิดเห็นลงไป ไม่มีการเติมอะไรลงไปเลย อย่างเงี้ยจะโดนข้อหาเนื้อหาซ้ำครับผม หรือมองอีกมุมหนึ่งก็คือ ถ้าเรานะครับมีการใส่ประสบการณ์ของตัวเอง ใส่ข้อมูลของตัวเองหรือใส่ความรู้ของตัวเองลงไปในคลิปนั้นนะครับผมคิดว่าเราก็มีโอกาสที่จะไม่เจอข้อหาเนื้อหาซ้ำนะครับผมนะประสบการณ์ ความรู้ข้อมูลใส่ลงไปในคลิปนั้นโดยวิธีการใส่นะครับผมคิดว่านะ เราจะต้องทำแบบการพูดหน้ากล้องแบบนี้ไม่ใช่ใส่โดยการที่เราเนี่ยทำไงครับแค่พากย์เสียงลงไปผมว่ามันไม่น่าจะพอต้องพูดหน้ากล้องแบบนี้แล้วใส่ข้อมูลความรู้ประสบการณ์ลงไปนะอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับในเรื่องของเพลงเนี่ยนะมันอาจจะแยกออกมาอีกนิดนึงก็คือ เพลงที่มีลิขสิทธิ์ต่างๆเนี่ยเอามาใช้ผมว่ามันติดแน่นอนนะครับผมนะผมว่าไม่มีทางแก้ได้หรอกเพราะว่าเพลงมันมีลิขสิทธิ์อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นมันน่าจะเป็นในส่วนของบทความหนังสือนิตยสารหรือว่าเสียงต่างๆเสียงพระสวดอะไรเงี้ยผมว่าถ้าใช้วิธีการเพิ่มความรู้ประสบการณ์ข้อมูลลงไปยังมีโอกาสที่จะใช้ได้ครับ สำหรับพี่น้องท่านไหนครับที่เจอแจ้งข้อหานี้แล้วนะครับผมวิธีแก้ไขก็คือให้เราตรวจสอบคลิปของตัวเองครับว่าคลิปไหนของเรานะครับที่ไปเอาข้อมูลมาจากเว็บไซต์ หนังสือนิตยสารหรือว่าเสียงหรือว่าเพลงต่างๆเอามาใช้โดยที่ไม่ได้เพิ่มคุณค่าลงไปเราก็จัดการลบทิ้งเลยครับเพราะว่าถ้าไม่ลบทิ้งเปิดสร้างรายได้มันก็ไม่ผ่านอยู่ดีนะครับผมนะเราทำช่องเองเราต้องรู้สิว่าคลิปไหนที่เราทำแบบนี้เราก็ลบเลยครับ ในคลิปนี้ครับผมต้องบอกก่อนนะครับมันมาจากข้อมูลที่ผมได้จากเพื่อนๆนะครับผมนะประเด็นนี้นะครับ YouTube เนี่ยก็บอกเหมือนกันนะครับแต่อาจจะบอกไม่ตรงไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่นะถ้าผมผิดพูดอะไรผิดไป นะครับพี่น้องทุกคนก็สามารถมาโต้แย้งมาเล่าสู่กันฟังมาแบ่งปันข้อมูลความรู้กันได้นะครับผมนะมีพุทธสุภาษิตอันหนึ่งที่ผมชอบมากเลยเขาบอกว่าทะทะมาโยปิโยโหติหมายความว่าผู้ให้ย่อมเป็นที่รักครับผมนะถ้าพี่น้องท่านไหนเนี่ยมีอะไรก็สามารถแบ่งปันให้กับพี่น้องท่านอื่นได้ไม่ว่าจะเป็นความรู้สิ่งของเล็กๆน้อยๆนะครับหรือว่าน้ำใจช่วยเหลือต่างๆนะเราก็ให้ตามที่เรามีอย่างนี้เรามีความสุขและผู้รับก็มีความสุขเช่นเดียวกันครับผมนะผมก็พยายามจะให้ความรู้ทุกวันเพื่อที่จะให้ทุกคนผ่านกฎนั่นเองเราจะสำเร็จไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณมากครับ